โอ้ยแต่อีพ่อตะกี้เนี่ย มาถือกูแล้ว ขมขมมันหวานซะ
หวานดีนั่นล่ะ
เออ
บีมันใส่หลายมันสิออกหวานหวาน หวานแซ่บตั่วก้อยงัวเนาะ หวานอำลำ แซ่บ
ไปให้หน่อยเนี่ย
เด็กน้อยยังบ่เลิกงานอยู่
โอ้โห
มื้อนี้ข้อยหยุดงาน
มามีหน่อยอยู่นี่
เออ ผักกะเดาเดะนั่น ขมแรงบ่ ระวังเด้อ อ้อ หูดผัก อืม พู้นน่ะ หูดผัก พู้นน่ะ <laughs>
แขวบ้างหมด
เขาเขาแขวว่างหมด
อันแขวกูงามคือสูกูจะยิ้มแม่ดูดู
<laughs> มันไปนำคนตามวัยล่ะแข้ว
อันนี้ อืม อันนึงไปทางหนึ่งอันนึงไปทางหนึ่งวะ
กินยามใดก็แซ่บแม่นบ่แนวมัก ข้าวใหม่ก็หอมหอม
เขาก็งามงามเนาะ
งาม หินก็บ่มีเดะ
มันจะเป็นยังไง
แม่น งามดี
ใช้ยองยอง
นึ่งร้อนร้อนใหม่ใหม่ซะล่ะ พี้ พี้จานอยู่พี้ พี้จาน เออ
พี่บอก
เออ นี่อยู่นี่ล่ะ เออ อืม
เฮียปวดหมดเลย
<laughs> ผักกะเดาโปะหมด จักหยิบถึงบ่ เออ กินคำใหญ่ใหญ่เป็นตาแซ่บ อืม นั่นล่ะจานมัน
ใช่ละพ่อมึง
อีพ่อกินแล้วข้างนอก
บ่
เออ มันขึ้นมา
กินแล้วบ่
เออ อืม หยุมเอาคำใหญ่ใหญ่ แซ่บอยู่เดะ กินหลายคำเดะ
พอดีแล้วนัวแล้ว
อืม บ่นัวจั่งใดพี้ ตั้งไว้ข้างเลย บ่นัวปานใดก็ใส่บัดนั้นโลด
อิหยังหมุนอยู่นี่อันแดงแดง
บ่มีหยัง
กับแก้โอ้ ลืมคาว
ขวดน้ำ
มันลาบ่
อื้อ บ่มีดอกแมงดงแมงดา มีมาแต่ไส บ่แม่นยามมัน
แซ่บบักเคียๆแม่ว่ามันแซ่บลาบงัว
บ่แม่นบักเขือเคีย หอมใหญ่
อืม อิหยังซั้น
หอมใหญ่ หอมใหญ่ นี่หอมใหญ่ เพิ่นว่าบักเขือเคียพี่น้อง หอมใหญ่ เอ้า
บักเล่น
อืม บัก
เขาเอิ้น
หอม หอมแดงนั่นแหม เขาใส่หอมแดงแหม
บ่หอมใหญ่
อืม แม่น หอมใหญ่ เบิ่งเด้อเพิ่นสิคุ้ย อั่น ยำผักบ่ธรรมดาเดะ ยำกะหล่ำก็ขาด พู้น อันนั้นว่าแข้วบ่ดียำกะหล่ำขาดเป็นท่อนเป็นท่อน เอ้า
อือ เขาแขวกูหักแล้ว
อืม เดี๋ยวค่อยจิ้มออก หยุมคำใหญ่ใหญ่ เออ นั่นล่ะ เออ อืม จก
ตกมือตกล่างซะละของเขา
บ่ตกดอกบ่ตก ข้อยนั่งเฝ้าอยู่
หลุดมือกูนั่นแหล้ว มือก็บ่แข็งบ่แรงแล้วนำข้อนำแขน จับหยังก็บ่ดี
กะหล่ำออก เออ
ลาบงัวบ่นี่
ลาบงัว คุ้ยเลย คำใหญ่ใหญ่
ขมขมขมขำ
ขมขม
ขมอำลำ
อืม ขมอำลำมันจั่งแซ่บลาบงัว
แต่ว่ามันสีดำดำจ้ะ
อืม